ตัวนี้เสือร้องไห้ค่ะ
ไงเธอมาฮอก
ใช่
แต่ละ
เคยกินแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ได้ไปกี่อย่าง
มันได้กี่ไม้วะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชิมเนื้อโคขุนนะคะ ที่เราส่งตัวแทนไปซื้อที่ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ แล้วก็ วันนี้จะมีเมนูพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ตัวใช้สันนอก
อันนี้อะไร
ตัวนี้เสือร้องไห้ค่ะ
อ๋อ ครับ เท่ไหน
นี่เสือร้องไห้ อันนั้นเป็นเกรดดีค่ะ ตัวนี้พรีเมียมมันจะลายสวย
อ๋อ
มันจะปนปนกัน ตัวนี้ก็พรีเมียม
100 กว่าบาท
เสือร้องไห้เหมือนกันเหนียวค่ะ แต่แบบส่วนมากเขาก็จะเป็นประมาณมีเดียม
อันนี้ 74 บาท
มีเดียมแร
อืม
พับนอกคืออะไร
จะเป็นส่วนกล้ามเนื้อส่วนหัวค่ะ
เราได้นี่ละ
ถ้าเปรียบน่าจะเป็นประมาณแบบเนื้อแดงประมาณนี้
โอเค
อันนี้อร่อย
อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่ง ทาน
แล้วเบิร์ดจะหัวว่าอะไรเป็นยังไง
ปีคือ600นี่แบบ โหดมาก อือหือ
ปอนหนุ่มๆเขาเลือก
ว่าใช่ไหม
เนื้อกันนะคะ
ถ้าเซจี้อันนั้นมันเป็นอันนั้นมันจะคุก
ได้แล้วค่ะ
เนื้อวัว
หนุ่มๆได้เนื้อแล้วค่ะ ได้เนื้อก็ไม่สนอะไรแล้วค่ะ
บาท5 บาท
เซมากอะมือ
รถเกษตรนี่เนาะ
เออเนี่ยเลยนะ
ถึงกับซื้อเตาใหม่กันเลยที
เดี๋ยวก็เอาสว่านเจาะกัน
ฮะ
เดียวนะคะ
เดี๋ยวเอาสว่านเจาะกัน
ย้อนอย่าง
ฮะ
ย้อนอย่าง
เจาะนี่ไงเจาะหูนี่ไงคือมันยืดน็อตไง
เราต้องยึดกันดิค่ะ
แบบต้องยืดก็ได้มันก็นักอยู่
เล่นใหญ่จริงๆงานนี้ อันนี้ซื้อมาปิ้งเนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรอตอนหมู
เออ ซื้อไว้ไหน ไอ้ขายอยู่ไหนนี่ล่ะ
สุดจริง อันนี้คือเนื้อที่เราไปซื้อกันวันนี้นะคะ
จุกนี่มันก็เป็น
เออแม่แม่
วันนี้นะ
ฮะมีผักดอง อันนี้เนื้อวัวโคขุนนะคะ
เออไม่ใช่น้ำแข็งใช่ไหม
วันเสาร์ของเราเล่นใหญ่จริงๆ อันนี้เอาไว้กินกับ โชจู แก้วเรียงกรับ เรานำเก๊กฮวยเรามานะคะ
อันนี้เป็น
โคจูจัง
มีพร้อมมากบอกเลยอ่ะ
เตรียมทุกอย่างเก๊กฮวย
เดี๋ยววันนี้หนูขอกินเป๊ปซี่นะคะ
โอ้อันก็
อ้าวพอดีเป็นคนไม่ดื่มเหล้าอะค่ะ ไม่ทราบว่ากล้องปิดก้อยหรือยังคะก้อยปิดกล้องหรือยังคะ
ตอนแรกไม่มีผัวนะคะ
โสดด้วย
ไม่ต้องซื้อมาเยอะนะคะ
<laughs> เอามาเท่าไหร่นะไม่ต้องซื้อเยอะ
ลังหนึ่งก็พอค่ะ
เตาใหม่นะคะนี่เตาใหม่ของเรา
อาจจะติดนิดนึง
ใส่
เอาใหม่มาก ล้างหรือยังก่อน
ใส่กิ๊ก มานะ
ได้ยินไหม
ไหน
แขก มาทำไมลูก หอมหมูเหรอลูก ฮะ หอมหมูเหรอ
เหลือเวลาอีก3 นาทีนี่ครับตอนนี้เนื้อของเราได้ไปถึงไหนแล้วครับผม
ตอนนี้ผมทำชูครีมให้เข้ากับเนื้อนะครับแล้วก็เราจะทำเมนูที่ชื่อว่า เมนูกากาก
ชูครีมเข้ากับเนื้อ
ให้ดูให้ดูให้ดู มาแล้ว ว้าว
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
ฮะแฝน
ทำน้ำจิ้มแจ่ว
ถ้วยไหนอ่ะ
หน้าตาไม่ได้แต่ อร่อยแน่นอนบอก
อะไรอร่อย
คน
<laughs>
เขินนะเนี่ยขายตัวเองไปหนึ่งกลุ่ม
ด้วย
แล้วก็ข้าวคั่ว
โอ้ยหวาน
นี่จี้ขายของด้วยจี้
อะไรนะชื่ออะไรนะ
<laughs> ไม่ได้ดองดอง
ซอยไม่ใช่ซอยอะไรนะ
ชัยดอง
อะไรวะ อ๋อใช่ดองอ๋อใช่ดองใช่ดอง
ไข่เท้าดอง
ว้าว
สามปีบอยู่
จริงจังมากอ่ะ จริงจังกันมาก วันเสาร์
ฮะ
ใช้ได้ เนื้อจะมีเนื้อให้หน่อย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วแหละ
เข้าเต็มแล้วกันนี่แล้วก็ฟังยกนี่นะ
อร่อยไหม
ยัง บอกไม่ถูก มันของไม่ครบอ่ะเธอ
ผิดหวังหนึ่ง
ได้ไม่ได้มันไอ้ ก็
มาได้นะ
ได้ไม่ได้นี่คนเดียวนี่แหละตัวเอง มาขับ เอามีกันลูกในตู้เย็นตรงนี้ ฝาตู้เย็นแล้วแม่เสียเรา เนี่ย มาต้องละมั้ง แม่นี่
เล่นหน่อย เงา
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
เออ อยู่ละบ้านหนึ่งนะ
อ่ะ
เบะ
เจ๊ง
ได้ไหม
นี่มันลองกินแล้วกะ
แล้วถ้าขึ้นม.4 นี่เราต้องเลือกสายใช่ป่ะแล้วพิมจะเรียนอะไรเรียนคณิตหรือว่า อ๋อ ที่ไหน
เสือร้องไห้
แม่ครับ
ชื่อเสือร้องไห้เลยเหรอ
เดี๋ยวต้องสีด้านมา
เสือญี่ปุ่น
ทำไมต้องเสือญี่ปุ่น
ร้องไห้
โอ้โห มุกนี้ก่อน
อ่ะคัด ทีเด็ด
แม่บอกเอาเลยตามสบาย
มันดี
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนอีก
พี่หนึ่งตักใส่นี่ครับ อ๋อ
อ๋อทำไม
ปีนี้แม่ฟังรู้เรื่อง
อ่ะเก็บหนึ่ง
เขาเข้าออกอย่าง เออนั่นดิ ขนาดกินจิ้นนี่เก่งว่ะพี่เจน โอ้ยสุดยอด
ว้า ของแต่ว่า ว้า
เอาแหนบมาทำอะไรหรอ
เอาก้างออก
มีก้างด้วยเหรอ
นี่ เขาไม่
5 4 3 2 1 เออเออน่ารักดี แท็กหน่อยด้วย